เลยกันนะมาเลยค่ะ มาเลย
เฮ้ยหนูจับผู้หญิงใส่เสื้อผ้าก่อน จับผู้หญิงใส่เสื้อผ้าก่อน
น้องวีมาได้เลย
หลวงพี่หลวงพ่อ
ทำไรทำไรทำไรอะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำไรทำไร
ฮะ
อ่าเอาเอาป้าเอาเอาน้องใส่เสื้อผ้าก่อน
ทำเลยไหมทำไมรถน้ำมนต์ในเนี้ยครับ
ไม่ทำอะไร
ฟังน้องนะฟังน้อง
แล้วทำไมมาอยู่ในในห้องในห้องกับผู้หญิงสองต่อสองครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ทำอะไร
แล้วให้เขาให้เขาถอดเสื้อผ้าทำไม
ให้เขาถอดเสื้อผ้าทำไมครับ
เอาน้ำมันล่า
ฮะ
เอาน้ำมันล่า
น้ำมนต์ล่าอะไรครับ
ลาดตัว
แล้วต้องถอดเสื้อผ้าด้วยเหรอครับหลวงพ่อ
พอหันหลังนี่ถ่ายได้ไหม
ทำอะไรอ่ะทำทำอะไรครับผม
ไม่ถอดไม่ถอด
แล้วเราจะไม่รู้ว่าใส่เสื้อผ้าไง หันหลังเนี่ยถอดไม่เห็นหน้าเขาเนี่ย
ใส่เสื้อผ้ายัง
ทำไมต้องให้เขาถอดเสื้อผ้าครับ
ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเลย
หันมาหันหนูอยากหันหน้ามาหันมานู้น
ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า หันหลังหันหลังใส่เสื้อผ้า
อ่ะ
ไม่รู้
ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า
เว
ใส่เสื้อผ้าน้องใส่เสื้อผ้าน้องอย่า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 
รู้แล้วแค่แค่นี้ให้รู้ว่าแค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงหลวงหลวงพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ไปไหนนะครับ
นี่นี่นี่วางแผนเลย
มามา มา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 ทำอะไรอ่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่
ต้นตรงนั้นพอนะ
เขา
เบ
เขานิมนต์มา
ฮะ
มามาขึ้นมาบนนี้
เขานิมนต์มาทำอะไรอ่ะ
ดีมา
ใคร
ดีขึ้นมา
พี่เป็นใคร
แล้วแล้วคุณคุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใคร
พระพระอาจารย์
เขาทำไมใส่กองทัพเรือ
ทำไมใส่ชุดเนี้ย
เมื่อกี้ทำไมต้องถอดเสื้อผ้ากันนะครับ
กองทัพเรือครับ อยู่อยู่กองทัพเรือเหรอครับพี่
ทำไมต้องใส่เสื้อผ้าครับ
ของพี่นี่คืออยู่กองทัพเรือเหรอครับ
ฮะ
ฮะพี่
เป็นเป็นอะไรในกองทัพเรือครับ
ไม่ถอด
ถอดนะเมื่อกี้ที่ผมเห็นอะ
ถอดเขาเขาเขาจะถอด
เฮ้ยไม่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 คุยไม่คุยไม่คุย
เขาจะถอด
ไอโยมไปไหนป้าห้ามเห็นหน้าน้อง
เขาจะวางแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงหลวงพี่อย่าเพิ่งไปไหนครับ
ทำทำไมต้องถอดเสื้อผ้าครับพระอาจารย์
ไม่เขาเขาใส่เสื้อเสื้อเขา
โทษโทษ
ไม่
ไม่ถอดเขาจะใส่
ก่อนก่อนหน้านี้
เขาจะใส่อะไรเขาจะ
ก่อนหน้านี้ถอดนี่ใช่ไหม
ไม่ถอดจะรถทั้งตัว
อืมแล้วถ้ามีหลักฐานว่าถอดล่ะครับ
โทรแจ้งก่อนโทรแจ้งก่อน
ถ้ามีหลักฐานว่าพระอาจารย์เป็นคนดึงออก
ผมไม่
ดึงเสื้อผ้าออก
ผมไม่ทำอะไรเลย
อ่าแต่ถ้ามีหลักฐานว่าพระอาจารย์เป็นคนดึงกางเกงใน
เขาให้เขาให้ดึงผมไม่ดึงผมไม่
อืม แล้วเป็นพระทำได้เหรอครับ
ทำไม่ได้ว่าเขาเขาเขาโดนของมา
ไม่แล้วเป็นพระดึงเสื้อผ้าดูผู้หญิงถอดเสื้อผ้าได้เหรอครับ
ผมไม่ทำอะไร
มาอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองได้ด้วยเหรอครับ เป็นพระเนี่ย
ได้ไหม
เขานี่มามามาเขานี่นี่
พระอาจารย์บอกว่าถ้าเห็นของเขาแล้วติดใจจะให้แสนหนึ่งจริงไหม
ใครพูดเล่น
อ๋อเคยพูด
แต่แต่พูดจริงใช่ไหมฮะแต่พูดไปแ
พูดพูดเล่น
อ๋อแต่พูดเล่นอย่างนี้เหรอ
ต่ได้พูดใช่ไหม
พูดเล่นทำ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 
ได้เหรอครับอาจารย์
คุณเล่นกี่ครั้งครับผม
คุยเยอะๆคุยคุยเขาให้ผมอยู่ที่ให้ผมแก้ผ้าให้ให้เขาดู
อืม
ผมยังไม่แก้เลย
อืม
แล้วพระอาจารย์ได้ให้เขาแก้ผ้าให้ถอดเสื้อให้เปิดหน้าอกนี้ไหมฮะ
ไม่ให้เปิดเขายังมันว่า
แต่เคยวิดีโอคอลหาเขาแล้วบอกให้เขาถอดเสื้อไหมฮะ
อ๋อ เขาให้ผมถอดที่วัด ผมไม่ถอด
ตอแหลไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดจอดจีวรก่อนใส่หน้าให้
ถอดไม่ถอดแต่ใคร แต่ใครไม่รู้จัก
ยอด ข้างในครับ ข้างในครับข้างในเขาเขาไปคุยกัน
เอาไงเอาไงเอาไง
นิมนต์นิมนต์
ก่อนครับเขาไปคุยกันก่อนนิมนต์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 
เข้ามาไงก่อน
เข้าไปข้างใน
คุยกับผมเอง
ไม่ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจก็มาไงก่อนเลย
คุยที่ว่าง
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แท็กซี่พี่ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ พี่ลงไปข้างล่างเลย พี่พี่ลงไปข้างล่าง
ไม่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 พระอาจารย์เรียกให้มาให้มา
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มาเลยมาเลยกันมา
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ่าให้ให้เป็นเพื่อนกันมาอ่ะ
อ่ามาเป็นพยานมาเป็นพยานมาเป็นพยาน
พี่เขาจะจะได้มีฝั่งของพระด้วย
มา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 
อ่ามามาเป็นพยานมา
อ่ะ
ไม่ได้รู้กันใช่ไหมพี่
อ่าเข้าไป
อ่ะเข้าไปครับอ่ะเข้าเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
เป็นพยานเป็นพยาน
พร้อมกันเลย เข้าไปพร้อมกันเลยครับ
เข้าไปเลย
พระอาจารย์
เอามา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 พี่เอามาเป็นพยานพี่อ่ะ
ไม่รู้ว่าแกแล้วแต่แกนี่
ผมผมผมไม่เข้า
อ่าพระอาจารย์
แล้วแล้วแต่พระอาจารย์อ่ะ
นั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ไม่ได้เข้าไปข้างใน
ไม่จะจะได้เคลียร์ว่ามันทำอะไรกันหรือ
ผมต้องคุยกับผู้หญิง
ทำไมตอนนี้ถึงเข้าไม่ได้ครับ
เปล่าไง
ผมไม่
เมื่อกี้
บริสุทธิ์ใจอ่ะ
ทำอะไร นี่หมอปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอปูน้องหมอปลาเข้ามา
นี่หมอหมา
อ่า
เออมา
อาชีพอาชีพ
มามามา
อาชีพยังไม่ใช่
พี่แชทไม่เข้านะ
เส้นเฮียอยู่ที่ละอยู่ที่อยู่ที่นมอ่ะ
ที่แขนจับแขน
เส้น
พูดดีๆ
ก็มึงไงเฮียมึงยังไม่ยอมรับเลย
กูไม่ กูเฮียอะไร
มึงจะจับทำไม
กูกูกูไม่ขยุ่ง
ไม่
เนี่ยภาพมันมีอยู่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชัดอยู่ น่ะน่ะ
ขอให้
คือ เดี๋ยว
นั่นนั่นพระอาจารย์
ภาพมัน
เนี่ย
ล้วง
ชัดอยู่นะ
นี่คืออะไร
อืมเนี่ยแล้วโอ้ย
นี่พระเลย
นั่นน่ะ นี่ล้วงเขาเหรอครับพระอาจารย์
ไม่ขอให้ดึงออก
ไม่ไม่เขาไม่ได้ให้ดึงเลย
ไอ้ดึงออกเฮียอะไรเขาขัดขืนอยู่เนี่ย
โอ้ยถูหลังด้วยเหรอพระอาจารย์
ถูข้างล่าง
ไม่เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยกำลังจะแล้วดิฉันถีบเลย
โธ่
อะอะไรนะ
เมื่อกี้กำลังจะเข้ามาเลยหนูก็เลยถีบประตูออกมาไง
โธ
ถีบประตูออก
่
อ้าว
มาโทรอะไร
จริงไหม
จริงไหมจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ่ะเอ้ย
โอ้เมื่อ
มี
เมื่อ
กี้แก้
ภาพหลัก
กี้เป็นไง
ผ้าอยู่ภาพยังมีอยู่นะ
เออไม่ไม่ต้องไม่ต้องหาหน้า เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาทำอะไร
ขยับมาหน่อย หมอ
ขยับขยับขยับมา
หมอหมอหมอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้เห็นหน้าอย่าให้เห็นหน้า
หมอหมอ
หมอหันหลังหันหลังแล้วเดินมาเลย
บีบี ไม่เรียกน้องมานี่
มานี่หันหลังมาหันหลังมา
ไม่ ไม่บี
อย่าให้เห็นหน้า
บี
เอาแมสเอาหมวกเอาไหม
บี บีหา
อ่ะ
อ่ะไม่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 
หาหน้าหลวงพ่อ
หันไม่ได้เพราะมันไม่มีกล้องอ้าว
ให้ทำไงถามหลวงพ่อเนี่ยบีทำไมทำ
ไม่ผมต้องถามว่าทำไมคุณถึงทำกับคนแบบนี้
เขาจะนิมนต์ผมมาแล้วจะไปรดน้ำมนต์ในกลางแจ้งแก้ผ้าเออ
น้ำมนต์เฮียรถต้องแก้ผ้า
ผมก็เปียกเสื้อแล้วไง
ใช่
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เขาถอดเสื้อในกางเกงใน
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
พี่ประกิต
หนูค่ะ แล้วเขาก็จับนมจับหอยหนูค่ะ
อ้าว
อืมนั่นไง
โอ้ ตาย
กำลังจะ
ไอ้ยคุณด่าเขาได้
แล้วมึง
ด่า
ไง
ก็
ได้ไงอ่ะ
เขาต้องด่าคุณ
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ
เขาทำอะไรนะหนู
ผมไม่ได้ทำ
เขาถอดเสื้อในกางเกงในหนูแล้วเขาก็จับนมหนูอะค่ะ แล้วเขาก็
ไม่ทำ
เอาเอาไม้ไปนี่ก่อนไหม
เปิดดูหอยหนูด้วยอะค่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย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 อ่าเอาสำนักพุทธมาเลย เอาสำนักพุทธมา
พี่ประพี่ประกิตโทรหาตำรวจหน่อย
ไม่
โทรมาสำนักพุทธเลย
คุณวางแผนนี่วางแผนเนี่ย
ไม่ได้การวางแผน ไม่ได้การวางแผนพฤติกรรมคุณน่ะมีคนแจ้งมาหลายคนแล้ว ว่ามีการทักผู้หญิงว่าโดนไสยศาสตร์ มีตำหนิในร่มผ้าคุณนั่นคือพฤติกรรมคุณ
อย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำ ไม่ทำ
ว่าหมอปลาหัว
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
หมอหมอปลาหนังเหนียวนะ
เออมึงก็ลองฟาดดิ
ฟาดมึงตายแน่ขายคาตีนเนี่ย
พฤติกรรมเนี่ยมีคนแจ้งมาเยอะมาก พฤติกรรมคุณอะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ชอบดูดวง แล้วที่สำคัญคุณไปทักเขาว่าผัวเขามีเมียน้อยใช่ไหม
ใช่
แล้วผัวเขามีจริงไหม
ก็จริงเลย
อ่า เดี๋ยวมีประมาทด้วยนะเพราะผัวเขาไม่มี
อืมจริงยังไงไม่มี
อ่าเขาบอกกับผมเอง
บอกที่ไหน
พระอาจารย์ดูแม่นคนนี้เขาวางแผนวาง
ไม่ใช่การวางแผนนี่มันคือธุรกิจของคุณ และที่สำคัญที่แรกผมไม่เชื่อ ว่าคุณน่ะมีพฤติกรรมแบบนี้ ผมก็เลยให้เสียเปียเนี่ย ไปสังเกตที่วัด และมันก็เป็นพฤติกรรมอย่างที่เด็กคนนี้พูด
วัน
เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้
วันไหน
ไม่ต้องพูดวัดไหน
วัดใหม่ บางกรวย
พอถามผมได้ประวัติอะไรผมพูดรู้จะเป็นหมื่นเป็นพัน
เดี๋ยวไปแน่นอน เดี๋ยวกูไปวัดแน่นอน
พี่แต่เมื่อกี้ที่หนูเข้ามาที่หนูถีบประตูเข้ามาเขากำลังจะเอาเจียวใส่ไอ้นั่นน้อง
ถ้าคนตาย
ตอนแหลจะถีบเลยตอนแรก
เฮ้ย
นะว่าใครมึงว่าใครสักทีมั้ง
เฮ้ย อะไร
อย่านะกูกูยิ่งกว่าที่มึงคิดแล้วกัน อย่าอย่ามาว่าผู้หญิงเอาไปหัวแตกกูเลยละ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน
โทรหาตำรวจ
ถีบไปน้อยเลย
โทรแล้วใช่ไหมตำรวจ
น้องน้องน้องเป็นตำรวจไม่ได้
ไม่เป็นไรตำรวจกูไม่กลัว
คนพ่อมึงเป็นตำรวจด้วยถ้าทำ
อีก
หมอปลาใจเย็น
ไม่ใจเย็นพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่พระเหรอ
ใจเย็นหาอะไรอะเจี๊ยบใส่นั่นก็อยู่แล้ว
พี่พี่นับถือพุทธไหมแล้วพระแบบนี้พี่พี่ตาทาเหรอคือเราสังเกตพฤติกรรมนี้มานานแล้ว แล้ววันนี้พอดีเรามาที่นี่ แล้วเด็กคนนี้มันกลัว
วางแผนมา
นี่นี่
วางแผน
เคาะหัวเหรอเคาะหัวเหรอเคาะหัวไอ้สัตว์เคาะเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยผมไปเจอเลย
ไม่มึงจะเอามาทำอะไร
เพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ
แต่ว่า เฮ้ยผมไปเจอเจอผมไม่สบายเลยนะผมไม่สบายอยู่เลย
มึงไม่สบายเฮียอะไรมึง
ไม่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 สบายแล้วเมื่อกี้หลวงพ่อบอกแข็งแรงอยู่เลย
อย่าแตะหัวกู อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
สรุปกูกูมาจับพระแล้วมาจับเมียวะเนี่ยกู
ไม่มันแตะพี่มันแตะพี่
มาเอานี่ออกก่อน คุณมีอาวุธนะ
อืม
จะไปไหน
เดี๋ยวไปไหนไปก่อนรอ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 ตำรวจมา
เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมาครับอย่าเพิ่งไปไหน
ไปมอนมอนโทรหาธนพุทธนะ
เดี๋ยวให้ไปหลวงพ่อ
โทรยัง
ขอนั่งขอนั่ง
ไม่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวไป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 ที่วัดเลยนะ
ผมไม่หนี
ไม่ก็อยู่นี่แหละ
ผมนั่งนั่งนั่ง
ไม่ได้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  แล้วเอาเอาน้ำมาทำอะไรเนี่ยเอาน้ำมาทำอะไร
ให้เราจะหมดเลยเหรอ
มันเป็นแผนของคุณหรือเปล่าเรื่องรถน้ำมนต์เนี่ย
โอ้ผมคนที่นี่
แล้วจริงไหมที่น้องมันบอกว่าคุณเนี่ยพยายามกันนมมันจริงไหม
เขาว่าให้ผมแก้พระที่วัด ให้ส่งโยมให้ดูที่วัดเลย
พี่กิต
นึงเกงในออก
ดึงกางเกงในออก
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเอามือจับตรงไหน
ตรงหัวเน่า
ตรงหัวหนาวรู้จักไหม
ดึงกางเกงในออกด้วยค่ะ
อ่า แล้วจับ
มันมีแข็ง
อ๋อไม่แข็ง
โซผมตายได้นะ
คุณจะอ้างอะไรก็ได้นะ ว่าคุณตายด้านแต่มันมีหลักฐานหมดนะ ว่าคุณบอกว่าแข็งนะมันมีหลักฐานหมดนะ ผมบอกแล้วว่าพระนอกรีดแบบเนี้ย ถ้าไม่มีหลักฐานคาตัวคุณเนี่ยคุณไม่ยอมรับหรอก ขนาดวันนี้พฤติกรรมคุณอะมันก็บ่งบอกแล้วว่า ต้องการเอาเขาเนี่ยมาทำอะไร
ผมเอาไม่ได้ผมก็นอนไม่ลง
และคุณจะให้เขาโชว์ทำไม
นอนมันล่าแล้วจบแล้ว
และคุณให้เขาโชว์นมโชว์หอยทำไม
โชว์อะไรนม
โชว์นมเขาเนี่ยแล้วคุณไปจับนมทำไม
เมื่อกี้รูป
จับเพื่ออะไร
ถ้าจับลงมาผมตายหายไปผมจะไม่
โอ้ถ้าสาบานจริงมันตายหาตั้งแต่เข้าถึงนี่แล้ว มันไม่ตายกันจริงไง กี่คนกี่คนก็สาบานอย่างเดียว
เนี่ยหมอหมอปลา
ไม่ต้อง
หมอ
มันมีหลักฐาน
หมอปลาแกงจริงหรือเปล่าวะ
จริง
โอ้
ถ้าไม่จริงกูไม่จับมึงได้หรอกคนนี้ไอ้เหี้ย
ย โอ้ย
เออ
พูดจาสามหาคนไหนออกจริง
กูหกหาวเลย ไม่ต้องสามหาวหรอก ก็พฤติกรรมของไอ้พวกมาศาสนาเอาพระเหลืองมาหาแดกกูรับไม่ได้
อ๋อ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งไปเพิ่งไป
ไม่ไปไม่
นางร้อง
ไม่ไม่
ยังไปอีกเดี๋ยวก็โดนตีนอีก
นั่ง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 นี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนเดี๋ยวพัดลมมา
ผมไม่สบาย
โอเค
เปิดให้
ผมเขาเลยเต็มสมองเลย
ทิ้งงานแล้ว
ฮะ
ใครตีก็มอง ไม่รู้เลย
ไม่ไร
เส้นเลือดในสมอง
เออ
อ๋อ คิดว่าโดนใครตีกระหม่อม
โอเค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 ผมจะได้ฟังว่า คือมีน้องคนหนึ่งเนี่ย ไปไปดูดวงที่วัดเขานี่แหละ และตัวเจ้าอาวาสทักว่าว่าสามีเขาเนี่ยมีเมียน้อย และทักว่าผู้หญิงโดนของนะฮะแล้วเขาก็เกิดความกลัว แล้วก็มีการทักว่าเด็กคนเนี้ยมีตำหนิในร่มผ้า แล้วก็มีการบอกว่าเออโดนไสยศาสตร์ และที่สำคัญเด็กมันกลัวมันบล็อก พอบล็อกแล้วเนี่ยวันนี้คืนเดียเด็กมันก็กลัวตามที่พระองค์นี้ทัก ก็เลยไปหาอีก พระองค์นี้บอกว่ามึงบล็อกกูทำไมกูจะทำไสยศาสตร์ใส่มึง
โอ้ย
นี่คือต้นเหตุ เราก็ไม่เชื่อพฤติกรรมพระรูปนี้ว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะวัดเนี้ยมันอยู่ในเขตปริมณฑลผมก็เลยให้เสียเปียเพราะอยู่ใกล้ๆ ไปดูสังเกตพฤติกรรมพระรูปนี้ว่ามีจริงไหมพอมีจริงปั๊บน้องก็คิดบางอย่างมาให้ผมดู แล้ววันเนี้ยผมก็รู้ว่าเออผมอะมาช่วยคนที่นครปฐมพอดี และน้องมันบอกว่าวันเนี้ยเขาจะนัดหนูเนี่ยมาอาบน้ำมนต์
เขานัดผม
แต่เราไม่รู้ว่าการอาบน้ำมนต์ของเขาเนี่ย จะถึงการแก้ผ้าเอามือจับ หรือเกาเองนะ
ไม่ใครจับไม่ใครจับ
เมื่อกี้มันมีหลักฐาน
ฐานมี
ให้ผมจับเส้นที่ใต้แขนเนี่ยเขา
แล้วตอนดึงกางเกงในล่ะครับ เขามีเมนอยู่ผ้าอนามัยก็อยู่หลวงพระอาจารย์ก็ดึงเหรอ
ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าดึงออกไม่
จริง
ไม่แข็ง
แล้วทำไมในคลิปมันมีการพูดว่าของหลวงพี่เนี่ยแข็งทั้งใหญ่ทั้งยาว
พูดเล่นพูดสนุกสนุก
พูดเล่น
ออกพูดเล่น
พูดได้เลยหลวงพี่หลวงพ่อ
พูดได้แต่เราไม่ได้บอกทำอะไรเนี่ย
แล้วเมื่อกี้
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ถ้าหลวงพ่อพูดแบบนี้ก็คือพระรูปไหนก็พูดเล่นกับสีกาได้อย่างนี้เหรอ
แล้วนี่อยากอยู่ทำไม
อะไรนะ
ให้ผมอยู่
ก็รอสำนักพุทธไง เพราะเดี๋ยวนะ เราจะไปถามพฤติกรรมกับเจ้าวาดว่ารู้เห็นเป็นใจกับพระรูปนี้หรือเปล่า
ผมจะว่า
เพราะเคสนี้ไม่ใช่เคสแรก แล้วผมเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องตกเป็นเหยื่อ เพราะพระรูปเนี้ยชอบโชว์ว่าตัวเองมีเงิน จะเอาอะไรจะซื้อให้หมด คือพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้
ผม ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์หรอก
แต่คุณคุยว่ามีตังค์ไหมเหรอ
ผมมีตังค์จริง
ฮ่า
อ่า
ฮ่า
เอาตังค์มาจากไหนอะพระอาจารย์
ขายที่มาร้อยกว่าล้าน
โอ้ร้อยกว่าล้านเลย
ร้อยกว่าล้านก็เตรียมไปหาอาชีพอื่นแดกนะ อย่ายึดกับอาชีพพระเลย นะ อันนี้ผมก็ขอเตือนนะฮะ คนที่ชอบไปหาหมอดูร่างทรงหรือพระนอกรีดแบบเนี้ย ไปดูดวงเนี่ย แล้วเขาจะทักว่าเรามีตำหนิในร่มผ้าเป็นของต้องห้าม ไม่มีจริงนะฮะ เพราะตำหนิในร่มผ้ามันมีทุกคนนะครับ อันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ไอ้พวกเหี้ยเหล่านี้มันจะใช้ช่องทางการทำมาหาแดกทำไม
หมอป้าไม่เจอตัวจริงเนี่ยหมอป้ารู้จริงว่ารู้จริงใครพูด
ก็กูมีคลิปขนาดนี้มึงยังเถียงกูอีกเหรอความจริงอ่ะผมเป็นคน
ผมก็โดนวางแผนมา
อืมวางแผนดูนมเขาเนี่ยนั่นคือวางแผนเหรอ
คือบอกว่าตอนมันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดเลย
ครับผม
แต่พฤติกรรมของพระเนี่ยคือฉลาดอย่างหนึ่งนะครับ จะไม่พิมพ์แต่ใช้การโทรเอา
ใช่ผมถ่ายกล้องอยู่
ผมพิมพ์ไม่เป็น
คือผมสังเกตพฤติกรรมมานานแล้ว
ไม่ต่อให้มีการติดกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่หลวงพ่อก็ถอดเสื้อเขาจริงใช่ไหมล่ะ
เขาถอดเสื้อเอง
เขาถอดเอง
ที่ตอแหลอีกนะ
แต่มือ ห้ามผมด้วย
โดนเนื้อต้องตัวเขาจริง ๆ ใช่ไหมล่ะครับ
จริงจริง
อืม
เออ
แล้วเอามือจับไหม
ไม่จริง
อ่ะในคลิปเมีย นั่นผีเข้าเหรอ
ถ้าตอบผิดจะให้ล้านเลย
ก็มีการจับ
ต่อหมอปลารู้ไม่จริงนะ
เอางี้ไม่ได้จับแต่โดนโดนหรือเปล่าครับ
ไม่โดนไม่จับ
ไม่เป็นไรมีหลักฐาน
อืม
เมื่อกี้ขึ้นคอมเดี๋ยวก็
โอ้ขึ้นเขา
นิมนต์นั่งก่อน
แต่ว่าไม่รู้กับผมอ่ะโอ้ย
นั่งเลยครับ อ่านั่งนั่งนี้ก็ได้อ่า
ผมพอได้
นั่งนี่เดี๋ยวหาพัดลมมาให้
ผมผมผมกลับไป
แล้วเขาโดนโดนของโดนคุณไสยอะไรอะครับ หลวงพ่อ
เขาบอกเขาปวดเขาปวดหัวจะปวดหัวปวดหัวมาก
ผู้หญิงคนเนี้ย อ่า
แล้วพระอาจารย์มั่นใจว่าเขาโดนของเหรอครับ
มันใจ
มั่นใจ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะว่าเขาโดนคุณไสย
เขา เขา
ถามถาม
เขา
ถามจริง ๆ เลยคิดอะไรกับเขาครับ
ให้ตายหาผมไม่ได้คิดอะไรใคร
อืม
ผมลูกศิษย์เยอะแยะ
อืม
เสร็จยัง
ไม่ได้คิดใคร
แล้วทำไมต้องมาทำกันลับๆล่อๆล่ะครับ ผม
เขาให้ถอดใจออกรถน้ำมนต์แล้วถอดเสื้อน้ำมนต์กลางแจ้งได้ไง
ไปเลยป้าใส่เลย
โดนตัวเขาไปกี่ครั้งครับ
ป้าใส่เลยไอ้หนูไอ้หนูใส่เสื้อผ้าเลยลูก
ครั้งเดียว
เป็นยังไงบ้างตอนโดนตัวแล้ว
ก่อนก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเลยเลย ตอนเห็นเขาถอดเสื้อผ้าแล้วเป็นไงบ้างครับ
ว่าไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
แล้วก่อนหน้านี้กับลูกศิษย์คนอื่นเนี่ยหลวงพ่อให้เขาทำยังไงฮะแบบเดียวกันไหมให้ถอดเสื้ออะไรไหม
ไม่เคยก็เนี่ยเขามีเขานิมนต์ผมมา
รู้จักกันยังไงครับหลวงพ่อ
เขาไปหาที่วัด
อ่า
ไปหาที่วัด
ครับ
ก็คุยกันเรื่อยมา
อ่า
ติดต่อ
อืม แต่พระอาจารย์เคยพูดเล่นว่าถ้าถูกใจจะให้แสนหนึ่งใช่ไหมถ้าถอดเสื้อเนี่ย
ติดต่อ
ใครพูด
พระอาจารย์อ่ะ
ใครพูด
เคยพูดแล้วสมมติถ้าพูดเล่นพูดได้เหรอพระอาจารย์
พระอาจารย์
ได้พูดแล้วไม่ทำอะไรพูดได้
อ้าวอืม
อ้าวมันจิตใจเราไง
มันจะดูไม่เหมาะสม
ผมไม่ได้คิดอะไรลูกศิษย์ผมเยอะแยะ
ไม่คิดว่าจะพูดทำไมล่ะครับ
เออเป็นพระนะ
ผมไม่ได้คิดอะไร
อืมรู้รู้ไหมว่าอย่างนี้มันทำผิด หรือคิดว่ายัง
ผิดผิดผิด
ยอมรับว่าผิดใช่ไหม
ผิดผิด
แล้วจะเอายังไงต่อกับชีวิตตัวเองครับพระอาจารย์
เขาไม่เอาไงฮะ
เราเราเราทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วครับผม
ครั้งแรก
แล้วทำทำไมอะฮะ
เขานิมนต์มาเขานิมนต์มา
พระอาจารย์รู้ว่าผิดแล้วทำทำไมอะ
เรียบร้อยยัง
ใส่ยังใส่ยังจะเข้าไปงานจะเข้าไปงานใส่ใส่
เออเออใส่เกงในเรียบร้อยแล้ว
เขานิมนต์ผมมา
โอเคใส่
ใช่นะผมมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันแสดงวางแผนแล้วนะเนี่ย วางแผนแล้วนะ
วางแผนเอาไว้ต้อง
และในในคลิปที่วิดีโอคอลพระอาจารย์บอกว่าแข็งแรงแข็งแรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อแข็งแรงผมก็คุยที่ซัวโมกันนะผมเป็นนักมวยเก่า
อืม
ผมพออาจารย์แข็งแรงคุยส่งเดชไว้นะ
แล้วเป็นพระซีซัวโมอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
คุยเล่นได้แต่เราไม่
คุยเล่นได้
แต่เราไม่ได้ปฏิบัติอะไรเนี่ยเราไม่ผิดอะไร
อ๋อคือพระคุยเล่นกับสีกาได้ถ้าไม่คิดอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วคุยมา
ไป
กี่คนแล้วครับ
คนนี้คนแรก
แล้วคนอื่นล่ะครับ
ไม่เคยโยง
มนต์ลูก
กี่ครั้งแล้วครับ
นิมนต์นิมนต์พระอาจารย์
มา
เข้าเข้าไปครับพระอาจารย์
นิมนต์ครับ เข้าไปเลย
เข้าเข้าเข้าเลยครับ
พระอาจารย์มากับใครอะ
เข้ามาไงเข้ามาเข้ามาก่อน
นิมนต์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 
นิมนต์นิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์เราอย่าเพิ่งเข้าเรากันไว้ก่อนเดี๋ยวเข้า
นิมนต์ไม่ไม่ไปไม่ได้
เข้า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 
อ่าอ่ะจะมาก็มาแต่แต่พระอาจารย์ไปไม่ได้
เจ๊เจ๊
ให้ลูกศิษย์
เจ๊
เพื่อนเชษ
เจ๊เอามา
เชษเป็นทหารเรือ
เชษเป็นทหารเรือครับ
เอาเจ๊เอา
ฮะ
เอาเอา
พี่เชษพี่เชษเป็นทหารเรือเหรอพี่
ครับ
อยู่อยู่
อยู่ที่ไหน
ไหนอะครับ
ผมอยู่ขนส่ง
ขนส่งของกองทัพเรือเหรอฮะ
เป็นนานยังเป็นนานยัง
แล้วนี่เอา
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหน
เก ษียณหรือยังหรือยังเป็นอยู่ครับ
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่ อันนี้มาช่วยงานพระอาจารย์เหรอ
ว่าง ท่านเรียกใช้งาน
อ๋อ
วันนี้ลางานมาหรือว่าไง
เคารพ ท่านใช่ไหมหรือว่าไงฮะ
ใช่ผมเป็นลูกศิษย์
แกศักดิ์สิทธิ์หรือดียังไงบ้างครับ
คำว่าศักดิ์สิทธิ์เหรอก็คือท่านดูดวงดูอะไรให้อ่ะ
แต่วันนี้
ก็ลูกศิษย์ท่านเยอะ
แต่วันนี้พี่ก็รู้ว่าท่านมากับผู้หญิงสองต่อสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือผู้หญิงเนี่ย ท่านบอกผมตั้งแต่เมื่อวานว่า วันเนี้ยตรงจริง ๆ นัดกันแปดโมงว่าจะมาทำน้ำมนต์
ครับ
แล้วพอโทรติดต่อทางนี้ทางนี้บอกสิบเอ็ดโมงผมบอกสิบเอ็ด
เรารู้ไหมว่าวิธีการเขาทำยังไงตัวพระ
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบ
ต้องถอดเสื้อนี้รู้ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง
ถ้ารู้ว่าถอดเสื้ออย่างนี้พี่ว่ามันสมควรไหม
อันนั้นผมไม่ทราบ
ไม่ในความคิดเราในความคิดเราครับผม
พี่
ถ้าพระอาจารย์พี่ไปถอดเสื้ออยู่กับผู้หญิงสองต่อสองพี่ว่าสมควรไหมครับ
อ๋ออันนั้นมันมันมันผิดผิดนั่นอยู่แล้ว
แต่ที่เมื่อกี้เป็นอย่างนี้เนาะ
แต่ฟ้า
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่า
ผมโดน ผมโดน
ผมมาถึงเนี่ย น้องผู้หญิงก็บอกให้ผมจอดรถ
จะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจอะพระอาจารย์จะวางแผนหรือไม่วางแผนเราก็ไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ครับเอาไปไปคุยกับน้องผู้หญิงข้างในหน่อยจะได้ชัดเจนไปไป
หมดจัง
ไปคุยข้างในดีกว่าไป
ขึ้นไปนี่เจ๊ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ว่า
ขึ้นมาข้างบน
ฮะ
ขึ้นมาขึ้นมา.